โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับ คลิปนี้มาติดตาม MU57 ครับ จะข้ามไปน่าจะ M9 แล้วแหละ จัด ผานยาวกว่าเดิมครับดูครับ โอ้โห ล้อหน้าก็โต เดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องแล้ว ใส่เครื่อง108นั่น <laughs>
จะยกให้ดูไหมเนี่ย
เดี๋ยวยกให้ดูนะ โอเคอุ้ยอันนี้อะไรมันไหล
ไฟฟ้าหยดน้ำมัน
อ๋อ
เกล่ง
โอ้เจียงปลาเนี่ย
ใช่ดิ
<laughs> คิดว่ารั่วนะ นี่ครับ แต่จะใส่แค่4ใบก่อนนะครับ ปลายนี่ไม่ต่ำกว่า2 เมตรนั่นเอง สูงมากครับ ตัวนี้จะเป็นของเก่าหมด อู้มันนั่นแหละ อันนี้ให้เดาครับว่าเป็นคมนอกหรือคมในพานที่ติดกับรถมานะ ที่ติดกับพานมานี่แหละ อ๋อมันไม่ใช่ของตราช้างดิเนาะ มันไม่ใช่ใบมันไม่ใช่ของตราช้าง
ตราช้างดิ
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ
อะไรวะ
นี่ตราเงานี่ตราเพะอะไรนี่แหละ เพะ
ใช่ภูเขา
ในเพะภูเขาไม่มี
เขาอ่านว่าอะไร
เพะ ดูความสูงมัน
ฮะ มันต้องยืนไกลๆหน่อย ครับท่วมหัวเสียบดเลย
ก็ยืนบนถนน
เอา ท่วมหัวเลย แต่ใช้งานจริงก็ น่าจะประมาณนี้แหละ ตัวเก่าจะอยู่ประมาณนี้ครับตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือช่วงที่โตมา ให้เดาว่าโตยาวเท่าไหร่ ความยาวตั้งแต่นี้นะครับ ไปหาปลายนี่ให้เดาว่าเท่าไหร่ จะนับ
ให้ทายดูว่าจะใช้เกียร์อะไรลาก
ใช้เกียร์อะไร ปกติใช้เกียร์อะไร ไม่บอก
ก็คือสูงสุดเกียร์หนึ่งลากได้
เกียร์หนึ่งลากได้นะ
เมื่อก่อนนะ
นี่เกียร์หนึ่งลากได้
นี่ให้เดาว่าเกียร์หนึ่งลากได้
ได้ เนาะใช่ลากได้ไหมเกียร์หนึ่ง
ได้
ยก control หน่อยเนาะ <laughs> เรียก control หน่อย นี่ครับช่างฟ้ากำลัง modify อยู่ ก็นี่แหละครับช่างใหญ่โสด
โสดนะครับโสด
เพราะว่าทีมคนโสด
ช่างโสด
ไหนโชว์ฝีมือเชื่อมหน่อยดูเกล็ดก่อน ไม่ก็ดามจับได้หรอวิไกลเลย
งานเก้
ฮะ
งานเก้
วิไกลดิ
ลุงคนมีใดมีจูน
อ๋อ <laughs> ไปกัดยานอนดิ
มาไปกัดยา
ตัดแล้วมัน ปะปุ๊
กัดโตกลายจิกเลย
ตัวนี้มันเป็น กระทู้ใหม่ นี่ครับใบพาน อันนี้มียี่ห้อเลย อันนี้ยี่ห้อเอ่ยเนี่ย
อีกสัก
ยี่ห้อไม่ออกอิเซกินี่
เห็นเลย
อุ้ย2015เลย อ่านว่าอะไร
อันนี้เลยไอ้มีอ่ะ
ฮะ มีเรืออะไร
รูปมีเลยเนี่ย
มีเรือเสือ
สิงโตหรือเปล่ามีหรือสิงโต
ฮะ ยี่ห้ออะไร
C R L
G G R
O G R
G R I
G R
double Z L Y ช่างฟ้าอ่านให้ฟังหน่อยดิอ่านไม่ออก
I ไม่ใจกันหรอ
อีมือเด็กลือกี่ <laughs> เดี๋ยวจะยก ชิ้นสุดท้ายไปใส่เดี๋ยวจะใส่คัดท้าย2ตัวเลย <laughs> รอติดตามครับ
ดีน้องหน้าเม่นเลยดิ
นะ
เอามันเชื่อไม่รู้
มือกินละซอยคลายเหย
หาเชื่อคนเอง
<laughs>
หนูรุยมันยืดแค่กระนองนู่นเป๊ก
เนี่ยมันไหน
โน
ตีเชื่อมโฟกตัวเลยหนู เชื่อมเหาะเชื่อมเหาะตัวเลยหนูนะ ทุกนาเกิดปรุงโนรุยโนดีปะเนี่ยหนู
เชียงฟ้ารับประกัน
แต่บาโมติมารอบนึง
เต้เลยทุกอกแต่จอน <laughs> ทบ
พี่โนเกิดปรุงโอ้โหเหี้ย
ยังไง
นี่ดูเชื่อมนี่ก็เหยาะเหยาะโต้นี่
เอา
มันได้เด้
ดึงอยู่
คนเรา
เยอะไปกราว
ใครรู้ครับว่าเอาโจะ เอาแก๊สโจะ มันจะแตกไหม
วัวในตีนมันก็จ่อเลย
ฮะ
จ่อเลยเนาะ
ตัวนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรเจาะแก๊สมั้ง เวียเบรกนี่เลยเลย
เลย
เบรกโยมเกิดเลย
แต่อ่ะรอยแต่ ไอ้หัวแก๊สจ่อ รูน็อตเลย
เปรเจงค้าง
บาท
เดศูนย์กลางที่นั่นเนี่ย จะต้องได้นะ
รางกระดิ่งถ้าจ่อเลยนะ
ขับมา
สถาบันเทียบน้องแพจ้างเลี้ยงมาแต่คืนเทียบรู้จองมานี่ เทียบรู้ก็บันจี แต่จอ
แต่ยนนี่มันประกบทุกทีนะแล้วก็แบ่งครึ่งประมาณ
บางทีด้วย
นี่จะต้องหมดเลยนะ
ตบเจ็ดสิบอยู่
ไม่หมดหรอก
นี่ครับกำลังจะเจาะใบผาน
ปัจจุบันจะใจมา
บันบรังเลย
เรื่องปลาไปตรง
โอ้ยน่าจะคัดเน้นเต็กไม่ต้อง
อ๋อเมียนให้เมียมูตรี
ก็รู้ท่าน
AK มั่วนะครับนี่มั่ว
คุยกันเรียนกัน
เหลือบันไม่บันบิดกัน
มิดยืม
เดี๋ยวใครไปจับโคนมัน
ให้พังเลย
ไม่ใช่ลิงนี่
ไอ้บ้าบนเลย ผมเคยตั้งคันหน้าเลย
ขนาดหลวง
ตั้งคันหน้าดูเลย
ว่าจะตั้ง
โอ้ล้วงอย่างนี้เนาะ ลูกปักลูกหลัก เห็น ได้แค่20,000 กว่าบาทเอง
แค่20,000โอ้
ดูตราเจ๊
20,000 กว่าบาทเอง
จะไม่มีใกล้เคียงนี่ได้นี่นะ เนี่ยนี่ก็โนคางจี ว่านี่เป็นอะไรแน่นอนทีมี ใหญ่กว่านิดหนึ่ง
มันเอ็งมันอยู่อนุคลิปมุนเนาะอยู่
ก็วัด วัด
โดโดมุน
วัดอันนี้ศูนย์กลางออกอันนู้นศูนย์กลางเจงปนานี่ก็ศูนย์กลาง นี่ก็เจงปนาปนา
ศูนย์กลางตรงนี้หนึ่งดิง
นี่ตั้งเนี่ย
ยัง
มาแสดงไง
มือเจ๊ รูปลง
จงทำได้เห็นเนี่ย
ฮะกูกลับ
กระดับ เดี๋ยวนุก
ตั้ง
ไปนอนไป
เอาเลยจัดการ
หมดเลยอย่าเสียเวลา
ตอนนี้ก็เซฟบดบำรุงรักษาครับ นี่ครับต้องตั้งแบบนี้แหละฮะ
นี่ วางกำดักให้ช่าง
<laughs> ให้ทางกับดังไก่ชัง
เฮ้ย
เขาให้คลายออกนะครับ
ช่างคลายเข้า
อย่าไปเชื่อ ให้คลายออกอย่าไปเชื่อ
อ๋อ ให้คลายออกไม่ใช่คลายเข้า คลายเข้าหรือขันเข้า
จับเกิดเลย เรียบจับเกิดเลย
เอาไปทำ
นะเรียมหน่อยเรียมพุ่มตัวบ้าน
ปักแก้วมูเด้อ
ตุ๊กเตียนอยู่โอย
โอ้ ปุ่มไฮดรอลิกปุ่มอะไรหมุนไหม
หมุน
น้ำมันมันดันเนาะใช่ อีก จังฝากว่านืดๆนิดหนึ่ง ให้มันแบบ นืดๆสดๆว้าพอแล้ว แข็งปกเลยว่ะ <laughs> กดไม่ลง
อ๋อ
ฮะ
มันชนอันนี้ก่อน
โอ้ชนก่อน
ถ้ามันฟืนๆนิดนิดหน่อยเกี่ยว
พอแล้ว
อันนี้ก่อนเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวอีกเดือนหน้าตั้งอีก
เดี๋ยวใส่ท่อปู้ก่อนเดี๋ยวตั้งใหม่
เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันสองเกลียว เกลียวนี่นะ
ลองเกลียวอีก ฮะอ๋อ โอ้ไปแล้วครับ โอ้โห
ฮะ
มือเด็ด
แรงแท้
โอเคครับนี่ครับ ตัดสินใจแล้วเอาแก๊สนี่แหละ
เมื่อกี้มีช็อตลงด้วย
ทำไม
อ๋อนั่นจะทำเป็นจุดไฟแช็ก ที่ว่าแต่อันนั้นเป็นไฟแช็ก
<laughs> น็อตนะ
นั่นแหละ
เจาะเรื่องสร้างกับเปลี่ยน
นี่เลยตอนขับรถมาถึงทางตรง
นี่มามันก็มาความเที่ย
เดี๋ยวจะลองดูครับว่าแตกไหม โอเคครับ
ผมมาครับเด้
เดี๋ยวนี้มันรับเลย ต้องตีกูจะรู้ กูจะบอกเองเหรอ นี่รถนี้ครับชุ่มเธอเฮยบัตร ก็ชุ่มเธอเลยบัตร ไม่ได้ไปลืมมันเนี่ยไป จะชุ่มเธอมันเนาะเราอาการไปสมุด
ชุ่มนะ
จะชุ่มเสีย
อ๋อ
ไม่ถึงไปตุ สี่หัวเที่ยง นับเลยบาดู ตักขาดรับจับที่
ลองลุกร้าน้องจรวดอะไร ไม่ราสตุ้มคลาเหย นี่เลย
ใช่
80 80นี่เลย ข้อนี้มันยาวไหม
คุณก็เล็งเอาข้างล่าง
เอาน็อตชนน็อตก็ได้ วัดมาจากนี่น็อตตัวเนี้ย แล้วก็หารตรงกลางอ่ะให้น็อตนิ่มอยู่ตรงกลางก็จบ
ชนข้างหน้า
ดึงไปนู่นเลยดึงไปนู่นเลย ไอ้ปลายนี่แหละไอ้ปลายตัวนี้
แต่นี่บดขยับถอย
เม็ดไทร
โอเคไม่ตัวทริปเลย
มาไง
แล้วก็หารอันนี้เอา
เจ๊ก็ไม่เชื่อมันเนาะบัตรทริปเลย
เม็ด 30นี่
ตรงเนี้ย
อายุเรียน
ไม่เอาไอ้น็
อะไรทางออกแล้ว
อตตัวแรกอะ
อยู่ตัวบัจริ
เมตร 32
อันนู้น เชื่อมรุ่น จีนพอแล้วเล็บเลย
เม็ด 32 หาร 2
นี่ ประมาณนี้แหละ
เออ ติดนี่ติดแล้วเนาะ
นี่แหละ
โอเคได้แค่นี้เลยจ้ะ
นี่แหละ ให้ข้างหลังมันกินใหญ่ๆหน่อย
หลังกลับมาได้เลยนะ
เอ้ทอยทอย เข้า
ครับ
เอาเลย
แบบนี้แหละ
ห่างกัน2 เซน3 เซน
ข้างหน้ามันอยู่นี่
ดูครับว่าใส่ได้บ่ ใบนี่ใหญ่มาก อันนี้ทำโน้22หรือเปล่าปีนี้
นี่23
อ่ะ23ไหม
ครับ
จุมาระอัน เย่
เอาเหล็กฉากเชื่อมตรงนั้นให้หน่อยนิดนึง
เหลือ23 ครึ่ง แจ๋วแจ๋ว ว่าเพลงกรอยกับเศร้าเสือ
ใช่
สีบนอยู่แต่ขมุก้โจนู้
โอ ไอ้ทำไม่ก็เฮิบ
เรื่องโน้ต
นู่นมันเชื่อม
เรื่องกระบาเชื่อม โตมูลตั้งกันหนู
แต่ไม่เฮิบไปเคกรมเด้อไม่ต้องเฮิบเคกรม
นู่นลง
ก็เลยก็บาเชื่อมสิบนเอ้ยโนลึกบาเชื่อม
ยาว
เนี่ย กระดาษซีเบียเลย
ลองคลายปีตูนเกินตั้งให้กัน ทางกราวนี่ดี ตัวอย่างนั้นตัวอย่างดีทาง
อ๋อตอนนี้
บอ
ที่เกียจบ้าเลย
อ๋อ ก็ขี้กัน
ที่เกียจต้องบ้าเลย ไอ้เจ๊รูซิน้
โอ ถึกบ่ถึกบ่ เอิ้นแทบโรซะนะ อ่ะขนอจุยขนนี่จุยขนอ
ตึง สิโบนเลย น็อตสองตัว ยังไม่เข้าเลย
คอน
ว่ามูลทำคุยหมด
เริ่มยึด
นะ
เริ่มจะเริ่มไหม
นี่มูลมันอันนี้อัดตุก
อ๋อนี่
หน่วย
นี่ก็บาด
ดิ่งเจอ
ปากเป็นยาว
นี่แหละบอกว่า ไม่ตัวแปลกอยู่ตัวที่
3 หรือ 4 บอกมันม่วนเลย
ไป
แถวบ้าน
ลม อ๋อเบียร์กุงซาไปคนเดียว
คัดได้
ដាក់ទៅបីហត់នេះ ដាក់បីនេះតឹង
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
เพิ่มดิ
โอ้โห มองจากด้านหลังนี่ สูงเกือบเสมอหลังคา จบครับผ่านสี่ โอ้โห เกินเลย โอ้สาบันไดหลายเลย โอ้ ฮะ โอ้โหหยาบเลย <laughs> คันอันนี้ด้วยเดี๋ยวลืมด้วย คันไฟฟ้าครอบเนี่ยเฮ้ยอันนี้คันแน่นยัง
นี่ยังเดี๋ยวค่อยไปใส่คันอยู่บ้าน
เดี๋ยวขับไประบบเกียร์ตบ
ตรงกลางเลย แล้วขับรถไถกลับไหมนี่ขับรถไหน
รถไถเลย โอ้ยเอาแต่มา
โอเคครับ ทีนี้ก็ บ๊ายบายครับสำหรับ ผ่าน เสโบ๊ทครับผ่านต่ออีก เท่าไหร่ ใคร พอจะดูออกเหม็นมาครับ ผ่านไหมไม่ผ่านยังไงอ่ะ เม้นมาด้วยครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จะมาเชื่อม